ค่ะร้านมีดสวยมีดคมมีดใช้งานเกษตรมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋าเซตนี้มีทั้งหมด 8 เล่มนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบและเหล็ก SUP9 เหล็ก SUP9 คือเหล็กที่ใช้ทำแหนบรถค่ะลูกค้า ค่ะสังเกตได้ว่าแม่ค้าจะไม่ค่อยรีวิวตัดกระดาษหรือว่าฟันไม้นะคะ เพราะว่าถ้ารีวิว คลิปมันจะยาวแล้วก็ตัดต่อยากมากค่ะลูกค้า เพราะว่าคลิปของแม่ค้าแต่ละคลิปจะไม่เกิน 5 นาทีค่ะลูกค้า แต่รับประกันความคมความสวยตรงปก 100% ค่ะลูกค้า ค่ะเล่มที่ 1 นะคะ ความยาวของใบมีด 12.4 นิ้ว ความกว้าง 2.1 นิ้ว สันหนา 6 มิลตัวด้าม 5.5 นิ้วนะคะ เล่มที่ 1 เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ราคา 890 บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่ 2 นะคะ ความยาวของใบมีด 11.2 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 5 มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว 5.5 นิ้วค่ะลูกค้า ค่ะ พกพาเดินป่าไว้ทำกับข้าวได้นะคะ เหมาะมือมากเล่มนี้ ค่ะ ฟันไม้ได้ค่ะลูกค้า ค่ะเล่มที่ 2 ราคา 890 บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่ 3 ความยาวของใบมีด 11.2 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 5 มิลตัวด้ามไม้พยุงความยาว 5.6 นิ้วค่ะลูกค้า ใบมีดทิ้งผิวไฟ ช่างตีผิวไฟได้เรียบสวยงามมากนะคะลูกค้า เล่มที่ 3 ความยาว เล่มที่ 3 ราคา 890 บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่ 4 ความยาวของใบมีด 10.5 นิ้ว ความกว้าง 2.1 นิ้ว สันหนา 5 มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว 5.6 นิ้วนะคะลูกค้า ทรงสวยนะคะ ราคา 890 บาทรวมส่งค่ะเล่มที่ 4 ค่ะเล่มที่ 5 จะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP9 นะคะลูกค้า ค่ะความยาวของใบมีด 10.4 นิ้ว ความกว้าง 1.7 นิ้ว สันหนา 5 มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว 5.6 นิ้วค่ะ สวยงามนะคะ ใบมีดขัดขาวค่ะ เล่มที่ 5 ราคา 890 บาทรวมส่ง สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ ค่ะเล่มที่ 6 นะคะ เล่มที่ 6 ความยาวของใบมีด 10.3 นิ้ว ความกว้าง 1.6 นิ้ว สันหนา 5 มิล ตัวด้าม 5.5 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงลายสวยมาก เล่มนี้ ค่ะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP9 นะคะ ลูกค้า สนใจแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่มนะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่ 7 เป็นโบวี่ทิ้งผิวไฟนะคะ ตัวด้ามทำจากไม้พยุงดำนะคะ ความยาวของใบมีด 11.2 นิ้ว ความกว้าง 2.1 นิ้ว สันหนา 5 มิล ตัวด้าม 5.3 นิ้วนะคะ ลูกค้า เล่มนี้สวยมาก ใครได้ไปคุ้มสุดๆ รับประกันความคมของใบมีด งานสวยตรงปกแน่นอนค่ะลูกค้า ค่ะเล่มที่ 7 ราคา 890 บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่ 8 ความยาวของใบมีด 12.3 นิ้ว ความกว้าง 2.1 นิ้วนะคะ สันหนา 6.5 มิล ตัวด้าม 5.5 นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงลายสวย ใช้งานหนักได้สบายเลยนะคะ งานสวยตรงปกแน่นอนค่ะลูกค้าไม่ต้องห่วง รับประกันความคมของใบมีดนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่มนะคะ สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด 20 วันนะคะ รับประกันเฉพาะใบมีดรับเคลม1ครั้งเท่านั้น สนใจแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยจ้า สวยตรงปกแน่นอนจ้า